ก็ จะเตรียมตัว เตรียมตัวออกธุดงค์ไป โคราชไปธุดงค์เขาใหญ่ ด้วยไปด้วยกัน
ไอ้บ่แม่นวางอยู่บ่
เจ็ดรูป กำลังจะเตรียมของเดินทาง
อันไม่บ่เลื่อน
ออกธุดงค์อีกครั้ง ครั้งก่อนไปธุดงค์กับพระอาจารย์จรัญ ครั้งนี้ไปธุดงค์กับ พระอาจารย์บอย เป็นผู้นำทีม อาจารย์บอยเป็นผู้นำทีม พระสงฆ์ เจ็ดรูป เดินทางไปธุดงค์ด้วยกัน ท่านกำลังเตรียมของทำอะไรเก็บของ อันนี้เป็นศาลาเก่าของหลวงปู่เพชร ท่านมาปักกลด ปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้
เจ้าเก็บสบงขึ้นลงมาสิ
เป็นเวลา เกือบ เดือนหนึ่ง
เจ้าสิเอาไปใส่บ่
อาจารย์
นานบอกว่าอย่าให้เห็นนะยังวะ
นี่
เบอร์ไว้เด้อเบอร์เบอร์เบอร์
พระอาจารย์โนดกับ พระอาจารย์เสียกำลังเดินมา
เอาคือแผนแล้ว
ที่วัดผาใหญ่ ตอนนี้อยู่วัด กำลังเดินทางจากวัดป่าผาใหญ่
โอ้ครูบา คือคือที่เบาเนาะ
วชิรวงศ์
อย่ามันเลยฮะ
กำลังก็เตรียมตัวให้ เตรียมเตรียมตัวให้รถ รับไป เข้า
ไปจับจับจับของเพื่อนไล่โอ้ไปทุดงคือบ่กล้าแบกเนาะมันหนัก
แถว
โอ้รักมันเลยขึ้นเขาเข้าไป
เขาใหญ่
อันเนี้ย
เพื่ออาหารในลงลงทุนเนาะครับคุณบาเทียมแบกผมยอมรับเลยคือเลย
หนักปวด
ผมผมเป้จนขาดท้ายขาดเนาะ
แต่เบิ่งนี่ก็ยังโบเป็นไรอยู่ได้โดนนะนะ
บัด เป้อาหารส่วนกลางน่ะข้าวสารทั้งปลากระป๋อง
กันแบกไกลๆนักๆนี่
แล้วก็โอ้โหหลายอย่าง
<laughs>